เย็ดเคคนเฮียแล้วเนี่ยเฮียแม่งแค่ไปแบบร้องเพลงนิดหน่อยสาวกงสาวกรี๊ดไอ้เฮียกูไม่แปลกใจเลยแม่งแฟนกวนวันแม่งนั่งดูแต่โจอี้ภูสิทธิ์นะครับผมแต่ก็โอเคสำหรับคลิปนี้เพื่อเป็นน้ำหอมนะครับเอ้ยเพื่อเพื่อเป็นน้ำจิ้มไอ้เฮียพูดผิด ไปคลิปต่อไปดีกว่าไป
เฮ้ยหลอดมา แล้ว
ครับสวัสดีพี่น้องชาวเน็ตทุกคนนะครับผมนี่ก็ช่องหอยหลอดและก็รายการ TikTok Reaction ของเรานะครับซึ่งเรื่องนี้สืบเนื่องมาจากที่แฟนของผมนะครับ วันๆไม่ทำอะไรนะครับนั่งดูแต่โจอี้ภูวศิษฐ์นะครับผมผมก็อยากจะรู้นะครับจริงๆผมไม่ได้เป็นแฟนคลับของเขาผมก็อยากจะรู้ว่า เฮ้ย พี่โจอี้ภูวศิษฐ์ของเราแม่งมีอะไรดีวะทำไมแฟนกูดูทั้งวันเลยวะอยากจะมาดูนะฮะหลังจากที่ ผมก็ได้ยินชื่อเสียงของเขานะครับว่าเออเขาก็เป็นคนดังระดับหนึ่งนะครับว่า เออ เขาจะ มีอะไรเจ๋งมีอะไรดีนะที่ทำให้สาวๆนี่อยากดูกันมากทำให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูพร้อมกันเลยครับสำหรับ แฟนคลับชาวช่องของเราของเราไปคลิปแรก เย็ดเคคนเฮียอะไรเนี่ยแค่เทสกีตาร์สาวกรีดไอ้สัส ที่ตลาดบิ๊กฟูดสะพานสี่นะครับผม เย็ดเค สาวๆเม้นบอกว่าฉันรักเขานะครับ โอ้แพ้รอยยิ้มนะหล่อมากเมื่อคืนนี้ นี่คือช่องจาก TikTok underscore ณัฐวัฒน์นะครับผม กับเพลงณหน้าทองของโจอี้ภูวศิษฐ์ครับผมแค่เทคกีตาร์สาวกรี๊ดกันเป็นร้อยนะเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นนะ
ว้าว
เยดเดอร์ถ้ากู test อย่างนี้เขาคงไม่มองไม่คงไม่กรี๊ดขนาดเนี้ย
Nope.
เพราะจัด เพราะไอ้เหี้ย เย็ดเคคนเหี้ยแล้วเนี่ยเหี้ยแม่งแค่ไปแบบร้องเพลงนิดหน่อยสาวกงสาวกรี๊ดไอ้เหี้ยกูไม่แปลกใจเลยแม่งแฟนกวนวันแม่งนั่งดูแต่โจอี้ภูสิทธิ์นะครับผมแต่ก็โอเคสำหรับคลิปนี้เพื่อเป็นน้ำหอมนะครับเอ้ยเพื่อเพื่อเป็นน้ำจิ้มไอ้เหี้ยพูดผิด ไปคลิปต่อไปดีกว่าไป
สูงสุดของเพลงนี้คือท่อนไหน
ขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลายอ้อมอันหลังอันมีอ้อมอันช่วงช่วงก่อนที่จะเปลี่ยนคีย์ครับ
อ่ะลองดูไหม อยากรู้เหมือนกันว่าคุณจะเสียงสูงได้เท่าเขาไหม
อ่ะไหนพี่ลองร้องนี้
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลา
โอมฟังโอมก่อน
ยโอ้
อ่ะ ไปไหนยืนทำไม
โอเค
เสียงมันสูงไงฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมา
สัตว์
สู้เขา
ทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย โอ้ จะเป่าคาถา
ไอ้เหี้ยกูสตีน
โอ้ย
คนละเพลง
ยังไปยังไปได้อีกไหม
ได้อีกครับ ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลง
เย็ดเคคนเหี้ยเสียงสูงจังวะ
ร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย
เย็ดเป็ดมึงเสียงสูงเกินไอ้เหี้ยกูว่าพี่แหลม Twenty Five นี่แม่งเสียงสูงเลยครับสำหรับโจอี้ภูวศิษฐ์เนี่ยแบบไม่ธรรมดาเลยนะครับอาจจะเป็นคนที่มีอนาคตไกลอีกคนหนึ่งถ้าเกิด ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่าคอยติดตามผลงานของโจอี้ภูวศิษฐ์นะครับผมผมโฆษณาให้แบบไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะครับผม ไปคิด น้ำตามันก็ไหล อยากไป ซ้อมลง หลังแม่ กอดรัก ที่เจียมแท้ ในองค์แม่ สุดเกินใคร โอ้สุดยอดมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับเขาขึ้นชื่อแคปชั่นว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ฟังแล้วรู้สึกว่าน้ำตาคลอนะครับ ก็เสียงเขาดีจริงๆนะครับผมไม่แปลกใจเลยแม่แฟนกูชอบอ่ะ ไปคลิปต่อไป เป็นคลิป
ร้องผิดอีกแล้วโจอี้
ร้องสดอีกแล้ว เขาบอกว่าร้องผิดนะครับผม
ยิ้มไม่ต้องมายิ้มเลย
เอ๊ะแฟนคลับชอบขนาดร้องผิดกูยังชอบอะครับ
ไม่ต้องมายิ้ม
หัวใจดวงนี้ไม่หลับจำเหมือนโดนซ้ำๆแล้วสะใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกัน หัวใจดวงนี้ไม่หลาบจำเหมือนโดนซ้ำๆแล้วสะใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกัน ยกวงกลับมารวมงานบุญบ้านน้องอีกทีหวังพบคนดีหน้าเวทีเหมือนปีก่อนมา ยกวงกลับมาร่วมงานบุญบ้านน้องอีกทีหวังพบคนดีหน้าเวทีเหมือนปีก่อนมา
โอ้หลายเพลงยังวะเฮีย
Yeah yeah yeah
Knock, knock,
Knocking on heaven's door. Oh, yeah. Knock, knock, knocking on heaven's door. When I ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ตอนที่แปลกหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้เธอขอความรักฉันมาผูกไว้ให้ในหัวใจเธอมีแต่ฉัน
อุ้ยยัดเคมาออกรายการด้วยนะครับผม
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้เบาเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย
สุดยอดครับเสียงสูง
โอ้ยอุ้ยสูงปี๊ดเลยอะ
ไปคิดต่อไป
ชื่อ
เป็นครั้งแรกที่โจอี้ได้มารายการ The Voice นะครับผม
ผมชื่อนายจักริดคำจิตนะครับ
อยู่กรุงเทพเรียกโจอี้อยู่บ้านเรียกจ่อย <laughs> สัตว์
พอดีตื่นเต้นนิดนึงนะครับเดี๋ยวเอาเอาเอาเป็นโทนเสียงใหม่ครับ สวัสดีครับผมชื่อนายจักริดครับจิต ชื่อเล่นโจอี้ครับ มาจาก
มีเสียงสองเลยนะ
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อู้คนร้อยเอ็ดครับผม
ได้นิดหน่อยครับ
เฮ้ยอยากฟัง
ได้แน่ๆเดือดแน่
หันไปมองเควินเควินเลิกลักเลิกลัก หมอรำ you know Doctor Dancing Doctor Dancing เนาะ
เดือดแน่นอน
ยกวงกลับมาร่วมงานบุญบ้านน้องอีกทีหวังพบคนดีหน้าเวทีเหมือนปีก่อนมาอายออกมาแล้วอยากย้ำคำเคยสัญญาผมส่องมอง
สุดยอดจริงครับเสียงเขา
เจ้าคงบ่มาฟังลำหนีไปกำไปทำงานใส่จดหมายหน่อยบ่ข่าวหนีไปกำไปทำงานใส่จดหมายหน่อยบ่ข่าวเย็นลมหนาวภาษาบางคนหนีไปสนอยู่ใส ทำไมเจ้าบอกมาฟังลำหรือไปใส่ชุดดำเที่ยวตามมาเพื่อชีวิต
โอ้อะไรทุกแนวจริง
พระเอกหมอลำสาวชุดดำเพิ่นฟังบ่ติด
นี่ที่ใหม่ของ เอช บี ดี ครับผม ยอด โอ้โหเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ ชาวเน็ตทุกคนที่มาดูใน TikTok Reaction นะครับผมของช่องหอยรอดวันนี้ผมเข้าใจแล้วครับว่าทำไม แฟนผมเนี่ยถึงดูแต่ โจอี้ภูวศิษฐ์นะเพราะว่าเขามีเสียงที่แบบว่า เอาจริงนะผมพูดตรงนั้นเหมือนว่าเขาจะธรรมดานะครับ แต่เขาไม่ธรรมดานะครับ เสียงเขามันสามารถเร่งสูงได้แบบเออแล้วมันทำให้แบบมีมิติ มี แบบมีอะไรที่แบบในการฟังเพลงที่แบบเออมันได้แบบอีกระดับหนึ่งนะครับผมก็ผมขอสู้ฮกโจอี้ ภูวศิษฐ์จริงๆนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าชอบ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และก็อย่าลืมที่สำคัญที่สุดก็คือกดติดตามให้กับช่องของเราของเรานะครับและเกิดว่าครบ หนึ่งร้อย sub เมื่อไหร่เราจะมีการทำคลิปสุ่มแจกนะครับโดยการสุ่มชื่อนะครับเพื่อแจกหมวกส่งให้กับ แฟนคลับของเราฟรีๆและถ้าเกิดเป็นไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้หอยหลอดขอสวัสดี ชาวเน็ตทุกคน สวัสดีครับ ไป